Light lime green เหมือนกันนะคะ 6.69 ค่ะ 6.69
ตัวที่เท่าไหร่ละ
อะไร
เปิดที่เท่าไหร่ละตัวนั้น
ฮะ
จะครบ10แล้วเหรอ
ใกล้ละ สี pink นะคะ twin นะคะ
เธออะ
ใหญ่ คิวนี้สวย จริง
โอ้ย
7.64 แต่แอบเป็นแบบมีความอมแบบเป็น coral เบาๆนะคะ 7.74 ค่ะ Ice blue นะคะ ice blue นะคะ7ขอโทษมันออกเป็นเอลซ่า 7.26 นะคะ 7.26 และที่สุดท้ายของคิวที่ 7 นะคะ อุ้ย triple สี orange เหมือนกัน 7.02 นะคะ 7.02 นะคะ 7.42 ค่ะ และ 7.22 ค่ะ คิวที่ 7 อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ 290 คูณ 10 ใช่ป่าวะ คิดว่าใช่ เรียบร้อยของคิวที่ 7 ต่อไปค่ะ คิวที่ 8 ทั้งหมดเป็นลาย 5 เบี้ย 1 2 3 4 5 ฉันหยิบมันคนละจุด ใครที่ได้ตัวใหญ่ไปนะ หนูแนะนำนะคะว่าให้พี่แกะนอกบ้านมันค่อนข้างเหม็นมาก เหมือนแบบน้องเดินทางมาไกลแล้วน้องแบบเหม็นอะ เหม็นมากจริงๆพูดจริงๆใส่ถุงมือใส่แมสได้เลยอะเหม็นแบบ เหม็น
มีหนอนด้วย ขนาดนั้นเลย
บางคนถ้าเจอหนอนก็ไม่ต้องตกใจนะเนื้อมันเน่าพูดจริงๆไม่โกหก ดอกมุกสวยมากพูดเลยโหมันเป็นสีใหม่อะ ดูดิ
อืม
อารมณ์เป็นม่วงดีเซ่แต่เป็น light ดีเอาเป็น light ดีเซ่ได้ไหม
เป็นดีเซ่2026
เป็นม่ว ง light ดีเซ่นะคะ twin นะคะ 7.44 นะคะ 7.44 นะคะ 7.20 นะคะ สวยมาก แต่ละล็อตเขาจะมาสีไม่เหมือนกันอุ้ย triple นะคะ triple นะคะ สีเขียวนะคะ สี green ไล่สีเล็กน้อยนะคะ 7.83 นะคะ
โอ้ยหนาวเว้ย
แล้วมาอยู่ดีมันหนาวอะ
จริงๆมือสั่นแล้วขี้มุกไม่ไปแล้วเนี่ย อิซากายามาก
8.01 นะคะ เม็ดใหญ่มากนะคะ 8.08 นะคะ ทุกคนเห็นอยู่เห็นดีอยู่ใช่ไหมสร้อยหนูจะไม่ได้ค่ะ
ถูก
ก็ต้องเป็นแบบตัวมุกแล้วก็เป็นสร้อยค่ะ ซื้อแยกกัน
ดูเท่าไหร่
สี green นะคะ สี green นะคะ 7.20 นะคะ 7.20 จ้า อันนี้เป็นสีดีเอ้ยแก้วเอ้ยไม่ใช่แบร์อันนี้เป็นสี dark green นะคะมีวงปี1จุดนะคะ 7.35 ค่ะ 7.35 และเบี้ยสุดท้ายของคิวที่8ค่ะ เป็น blue อม grey นะคะเป็น blue อม grey นะคะ 7.24 ค่ะเรียบร้อยของคิวที่8ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ
คือ TikTok อย่าบังคับให้
ต่อไปนะคะคิวที่9นะคะ เป็นได2เป็นได2 Twin สี เซราบู 7.54 นะคะ twin นะคะ 7.54 7.45 ขอโทษเมื่อกี้เหมือนจะ 7.45 แต่ว่าพูดจะ54เฉย สั่งยังไงมาดามมุกเลยครับ สี
ใครโทรมา
Yellow ไม่ใช่ orange นะคะ orange นะคะ 7.39 อันนี้ถามเพราะว่าให้เตือนว่ามีโทรศัพท์เข้าหรือถามเพราะว่าอยากรู้ว่าใครโทรมา
โทรอะไรขนาดนั้นนะ
ฮะ อันนี้ถามเพราะว่าทำตัวห่วงเหมือนเป็นแฟนหรือว่า
เริ่มเหมือน
<laughs> ทำตัวห่วงเหมือนเป็นแฟนหรือต้องการแค่ว่าโทรศัพท์มา
เอา OTP มา เอา OTP มาหน่อย
คือเขาคือสงสัยคือเขาคือสงสัยคือได้แต่สงสัยทุกคนถามเหมือนเป็นแฟนปะ ใครโทรมา คือแค่โทรศัพท์สั่นมันเป็นอะไรเอ่ยฮัลโหลหนูลูก เนี่ย
ขโมย iPad ที่ใช้ดีกว่า
โทษนะคนกดโทรศัพท์
นี่หนูจะขโมย iPad หนูนะไม่ใช้ดีนะ
ไม่ให้
ที่ใดให้ตัวได้ได้แพงกว่า iPad ดิ
คิวก็มีตังค์เนาะคิวมีตังค์เยอะกว่าตัวอีกตังค์เนาะคิวมีตังค์เยอะกว่าตัวอีก
ก็ไม่ได้ใช้งานไงเอามาให้เกิดประโยชน์
สีน้องไม่ลอกค่ะหนูใช้มาประมาณ โอ้กี่ปีแล้ววะคิวไม่เคยไม่ลอกเลยพูดจริงๆสีอยู่ดีโคตรผมเป็นไงผม
โอ๊ย ต้องใส่รหัสผ่านอีก
แล้วกว่าจะม้วนได้นะโอ้ยคิววันนี้
อะไร
716146 เอ้ย64
บอกทำไมล่ะ
มันไม่มีใครรู้เนาะ
โอ๊ย
เรียบร้อยจ้าเอาไปต่อค่ะ
เรามีอะไรดูแล้ว
มาคิวที่10ค่ะ
แป๊บนึงเอาเสียงอะไรอ่ะดูนะ
ทำไมเสียงมันก้องแบบนั้นอะ
จริง เสียงเราก็แบบนี้เหรอคนดูไม่ได้บอกเลยเหรอ
ไม่มันซ้อนกันอยู่ปะแม่เสียงมันก้องเหรอ
คนดูไม่ได้บอกเลยเหรอ
ไม่มันซ้อนกันอยู่ปะแม่เสียงมันก้องเหรอ ไม่มันซ้อนกันอยู่ปะแม่เสียงมันก้องเหรอคือมันสะมันยาวเกินหนู มองไม่เห็นพูดจริงหนูขอโทษ
ไม่ iPad อ๋อปุ่มอยู่นี่จ้า
คือมันขามันยาวเกินหนูมองไม่เห็นพูดจริงหนูขอโทษ ไม่นะไม่ค่ะ
อ่ะมาอิซากายะมาก
อ่ะมาค่ะคิวที่10ค่ะหนูปวดฉี่แล้ว
ก็แอร์หนาวมากโอ้โห
ทุกคนมาถึงหนูก็เริ่มปวดฉี่แล้วอะ
พี่ผมท้องหรือเปล่าเนี่ยเตามา
ไร้สาระ
เตา ทุกคนเรียกคนมาดูแล้ววันนี้พี่ผมจะประกาศ
เพอเจอ
เราเป็นการสร้างฐานอุ้ยเซราบูจริงว่ะ
Twin นะคะสี ice blue นะคะ twin สี ice blue นะคะ 7.21 นะคะ 7.21 นะ 7.42 นะคะ 7.42 อันนี้คิวที่10นะแม่ ผมนิวว่าเป็นอะไรกันนะกันนะ
โอ้ย
ไม่กล้องโอเคทุกคนบอกไม่กล้อง
ลูกค้าตอบอย่างไรเรา
ต่อไปนะคะอันนี้เป็นสี navy เลย twin ไหมหรือตัวเดียว 7.16 นะคะ 7.16 อุ้ย ทำไมสีออกธรรมชาติมาอยู่นี่ twin แม่แล้วเม็ดใหญ่มากเป็นสีไว้อะมาอยู่ได้ไงไม่รู้ 8.25 แล้วเม็ดใหญ่มาก 7.54 นะคะมีความอมไม่อมอะเป็นขาวเลย 7.92 แล้วเม็ดใหญ่หลายเม็ดเลย งงปะงง Twin pink นะคะ twin สี pink นะ ดวงดีนะเนี่ย 7.47 นะคะ 7.47 นะคะ 7.49 หันไปตุ๊บในห้อง49หันไปตุ๊บในห้องน้ำเหรอหรืออะไร
จริง
ฝันหายไปไหนอะ
คนไหนไปไหนอ่ะ
กัดฟันกัดลิ้นตัวเองเหรอเนี่ย
แม่ชีไหนอ่ะ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณเอ้ยเรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ
ชีซากายะหรือเปล่า
เรียบร้อยอ่ะไปต่อจ้าคิวที่11จ้ะ คิวที่11นะคะเป็น
ดูไม่หลุด
ได้2ทุกคนถึงบ้านยัง
จริงวันนี้รถติดมากนะบ้านปกติ
นี่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่ถึงบ้านด้วยซ้ำหรือออกไปท่องเที่ยว
แต่ว่าประมาณเดือน
ไม่กล้อง
อุ้ยสีนี้สวยมาก silver
Twin นะคะสี ไอซ์เอลซ่าเบาๆเป็นโทนเอลซ่าไปเลย 7.19 นะคะ 7.19 ครับ 7.16 ค่ะ 7.06 ค่ะ เหมือน UDR ก็
มาก
Twin shocking pink ค่ะ
ถ่ายรูปยัง
7.35 ค่ะ โอ้ย 7.37 ขอบคุณค่ะคิวที่11ขอบคุณค่ะต่อไปค่ะคิวที่ ที่12ได้1เบี้ย
โอเคฉันยังถ่ายรูปครบอยู่
อุ้ย green forest green 7.22 ค่ะ forest green ค่ะ เรียบร้อย
ชอบลุคนี้จังเลยค่ะ
เสียงเป็นไร ขอบคุณค่ะ ต่อไปคิวที่13
สั่งยังไงคะ
สีโทนธรรมชาตินะคะ5เบี้ยนะคะ 1
แกะแล้วไปทำอะไรต่อคะ
2 3 4
วันนี้ผมน่ารักจังเลยค่ะ
5
เตรียมตกงานแน่
เข้าแล้ว
พวกช่างหน้าช่างผม
ไป
โอ้โหสีเขียวถ่ายรูปขึ้นมาก
forest green ไงสวย
เธอซื้อ
อย่าใช้คำว่ามีน้ำมีนวล
หนึ่งได้หนึ่งเหรอ
ที่เป็นหมีค่ะ ช่วยสีธรรมชาติใหม่อีกแล้วอะ Twin White ค่ะ 7.35 คิว
เขาก็ผิดพลาดนะ
7.80 ค่ะ
ไลน์นี้สวยกว่าในแอปตา
ใช่ไหม
ชอบผมมากค่ะ
เธอกดใจให้ยังโอ้โหใจไม่ขยับเลยเป็นไร
น่ารักจัง
อ๋อมันต้องใช่สีไว้เพราะฉันเปิดธรรมชาติอยู่อะ ก็ถูกแล้วไง
วันนี้น่ารักค่ะ
ครีมโรสนะคะ 7.16 นะคะแล้วก็ 7.02 นะ
สีไว้สวยมากอีเนบอก
ควอตค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ควอตสีครีมโรสเป็นนี้เหลือบมากๆนะสวยมากนะ 7.69 นะคะเริ่มต้นที่290นะคะ 6.75 นะคะ 6.75 และ 7.08 ค่ะ โอ้โหสวยมาก ครีมโรส
ไม่มีหวาน มีหวานน้อยนะ
เหลือบแบบสวยมากๆสวยมาก 7.08 โห โอ้ย ถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด
น้าวนี่
Triple White ค่ะ ดวงดีนะเราน่ะ Triple White นะคะ 7.56 นะคะหรือเราต้องเบาแอร์เพราะอยู่ดีแอร์ก็เย็นมาก 7.61 7.67 สวยมากเลยอ่ะทำเล่น ทำเล่น สวยจริง
ลิงก์นี้570
สวยมากเลยอ่ะสวยมากๆคิวที่13ผ่านไปแล้วขอบคุณค่ะวันนี้เรามี50กว่าคิวเท่านั้นนะคะต่อไปคิวที่14นะคะได้3เบี้ยจ้า
เฮมามี่ พี่ผมตัดผมทรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ
ตัดเหมือนไอคิวอะค่ะ
ไม่จริงอะค่ะผมหนูไม่ได้บางเท่าพี่บุ๋มนะคะ
อ๋อไม่รู้จะแบกผมหนาไว้ทำไมคะ เอาเวลาไปนอนดีกว่าค่ะ
วันนี้ไม่มีใครถามเลยว่าพี่พีทไปไหน
อันนี้สี light yellow นะคะ light yellow นะคะ 7.03 นะคะ 7.03 แล้วก็ 7.18 นะพรุ่งนี้ต้องไปนอนบ้านหนู ต้องเตรียมเสื้อผ้าปะ
ชื่อหนูกับพี่เหมือนกันเลยค่ะ
หรอจริงหรือเปล่าเธอโกหกหรือเปล่า
แต่มันแก้วราคาเท่าไหร่
มันไม่ได้นับเป็นแก้วสินับเป็นตัวหอย ตัวหนึ่งก็เริ่มที่229 0มาอันนี้เป็นสี light pink นะคะ3เม็ดนะเม็ดนี้อ่อนสุดนะเม็ดนี้ใหญ่มาก 8.50 อุ้ยตาย
หอ คุณการ์ตูนสูง148ชื่อแอปเขา
อันนี้เป็นสี pink ขึ้นมาเลยนะคะ 7.06 นะแล้วตามมานี้อ่อนกว่านะคะ 7.52 ค่ะ
ความจริงแกะมุกเนี่ยพี่พีทน่าจะให้กำลังใจนะ
ให้เขาไปนอนไหมล่ะให้เขาไปทำแบบไปวิ่งไปแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม
สวยมากบางตัวมีสามเลยวันนี้มาแล้วมาแล้ววันนี้พี่พีทมาไหม
วันนี้พี่พีไม่มาครับ
อะไร มาละมาละนะ
Twin นะคะ light yellow นะคะอ๋อ light glow นะคะ
โอ๊ยเบาแอร์แล้วไม่ไหวแล้วโว้ย
7.02 นะคะเป็น light yellow อม glow เบาๆนะคะ
อันนี้แช่หอยหรือแช่อะไรอ่ะ
7.02 เช่นเดียวกันนะ
โอ๊ยหนาว
เธอฉันจะบอกให้ว่าหอยตัวใหญ่ฉันลองเช็คดูแล้ว สวยมากแกดูดิออกมาน้องแบบ อันนี้ตัวเดียวนะสวยมาก
สุมาลีอยู่ไหน
มีบางอันเหลือแบบสวยเลยอันนี้ลองเช็คตัวหนึ่งอันนี้เรียบร้อยนะคะคิวที่14ขอบคุณนะคะต่อไปคิวที่15ค่ะ
แม่
มาดามหกอ๋อ
แม่รับหมดวันเนี้ย แม่ รีโมทแอร์อยู่ไหน
ไม่สะดวกพอใครปวดฉี่ด้วย
ไม่ฉี่เหมือนกัน
ฝันคือจะไปอยู่ในห้องน้ำไปที่หรอ
ใช่หรอผ่านในห้องน้ำหรอ
เอาแล้วอยู่ไหนอะ
หน้าบ้านหรอ
มาเฮ้ยอันนี้จัมโบ้นะโอเคมาอันนี้มาดามมาดามหกเบี้ยค่ะเม็ดใหญ่มาดูกันว่าคุณแม่เขาจะได้เป็นใคร
ใช่หรอ หวาน หวาน เขาอยู่จริงด้วย
อ่ะ
อยู่จริงด้วย
ใคร
ร้อนร้อน
หืม
พี่ผมอยากทำหน้าสู่รู้ได้ปะ
หน้าตาจะดูขี้เผือกเหรอ
จริงชาวเน็ตก็จะรู้ว่าเราเป็นคนขี้เสือกนะ
เฮ้ยแล้วจิ้มน้ำให้บ้างได้ไหมล่ะมันเป็นอะไรอ๋ออยู่นี่
เฮ้ย
คิวไม่ได้ทำให้เนาะจุ๋มทำเนาะ
เฮ้ยอยู่กันสองคนอย่าทะเลาะกันดูด้วยเพื่อนไม่หายเห็นป่ะเนี่ย
เอาเพื่อนไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่ไหวละ เพื่อนก็เพื่อนเขาไม่ได้มีประโยชน์เลยเพราะว่าไม่เคยว่างเลยตอนนี้
เพื่อน เหลืออยู่สองคนตอนเนี้ย
ไม่ โทษหนังไม่เคยเหงาเลย ต่างคนต่างไม่เคยเหงาเลยตอนนี้
ไม่ว่างจะคุยกันด้วยทุกวันเนี้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ
แม่ต้องฝั่งนี้ได้อยู่เนาะ
ไม่มีเวลามาทะเลาะกันเลยด้วยซ้ำ
ต้องมีความของเอ็น อกเห็นใจ
ตอนนี้เป็นแบบเห็น